สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพาเด็กๆมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ได้ฝากเงินมาให้แม่กิ่งซื้อขนมให้เด็กๆกิน แม่นาเห็นเด็กๆชอบกินขนมชอบอ้อนแม่กินขนม ก็เลยเมตตา ส่งเงินมาให้ เด็กๆซื้อขนมให้เด็กๆกิน แม่กิ่งขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใช่ไหมลูกพี่ทองทิว ไหนไหน ไหนขอบคุณกันลูก ขอบคุณแม่นาครับ แม่กิ่งซื้อปลามาให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆชอบเลยใหญ่เลยค่ะ ใช่ไหมลูก ปลา ส่วนทางนี้กำลังละเลงถุงใหญ่เลยค่ะ ไหน ไหนใครอยู่ในถุงใครจะเอาถุงไหนลูก ไหนใครจะเอาถุงไหน ไหนใครจะเอาถุงไหน โอ้คึกคักกันใหญ่เลย คึกคักกันใหญ่เลย ไหนแย่งกันแย่งกันคนละถุง อันนี้ถุงที่แม่ใส่ของมานะคะ เด็กๆแย่งกันใหญ่เลย และวันนี้พ่อก็ เก็บตำแยแมวมาฝากลูกๆค่ะ เมากิ้งเลยไหมลูกโอ้ <laughs> ถุงทองตีลังกาเลยลูกตีลังกากินเลยเหรอโอ้ ต้องตีลังกากินใช่ไหมลูกถึงจะอร่อย หืม ดูนะคะ แม่เห็นแล้วอดขำไม่ได้ต้องตีลังกากิน <laughs> บอกพ่อใจดีอย่างนี้บ่อยๆนะซื้อมาฝากหนูบ่อยๆเก็บมาฝากหนูบ่อยๆนะใช่ไหมลูก แท้ใหญ่เลย แท้ใหญ่เลยลูกแท้ใหญ่เลย สองคนแย่งกันกินใหญ่เลย ทองสร้อยเอาไหมลูกทองสร้อยเอาด้วยไหม ส่วนสามคนนั้นเล่นกัน ไม่เล่นถุงแล้วเหรอลูกไม่เล่นถุงแล้วเหรอ แม่กิ่งขอบคุณแม่นามากๆนะคะ แม่กิ่งซื้ออาหารให้น้องๆแล้วก็ขนม เดี๋ยวแม่กิ่งจะทยอยซื้อนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่นา แม่พระของเด็กๆ
ปากเปียก
ดูลูกๆเล่นกันต่อเลยนะคะ กำลังได้ที่กันค่ะ <laughs> อ๋อทองสุกนั่งเฝ้าเหรอลูก ทองสุกนั่งเฝ้าเหรออยากกินอะไรลูกบอกแม่เดี๋ยวแม่ให้กิน ฮะ ทองสุกอยากกินอะไร อยากกินสีไหนลูกอยากกินสีไหน
สีทอง ปี
ขอบคุณค่ะ